สวัสดีค่ะ พบกับยายยมอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายจะมาเล่าเรื่องบอนสีบำบัดตอนต่อไปของยายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ ว่าในการค้นหาสาเหตุของอาการป่วยของยายเนี่ยจะดำเนินไปยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับฟังและรับชมกันเลยนะคะ จากคราวที่แล้ว ยายได้พูดถึงอาการป่วยในการค้นหาสาเหตุของอาการป่วยของยายไปเนาะ ถึงตอนว่ายายมีการเจ็บหน้าอกแล้วก็กลับไปหาคุณหมอที่คลินิกอีกครั้งหนึ่ง คุณหมอก็จะทำการเอ็กซเรย์ให้แต่ต้องรอคิวนิดนึงเนื่องจากว่า คนป่วยก็มีจำนวนหลายรายก็จะรอสักประมาณ1อาทิตย์ หลังจากนั้นยายก็กลับมาทำงานเป็นปกติเหมือนเดิมค่ะ ก็ทานยาคุณหมอต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้1อาทิตย์ยายก็มาคิดว่า มันมีการเจ็บหน้าอกเนี่ยยายคิดว่าน่าจะเข้าโรงพยาบาลดีกว่า เพราะว่ามันหน้าอกมันเป็นจุดอันตรายยายก็เลยตัดสินใจค่ะเพื่อนๆไป สถาบันทรวงอกที่นนทบุรีเลย <laughs> ตัดสินใจไปโน่นเลยเนื่องจากว่าหน้าอกเนี่ยมันใกล้หัวใจตัดสินใจไป หาคุณหมอที่สถาบันทรวงอกที่นนทบุรีเลยทีเดียวศูนย์ใหญ่เลยจะได้ให้เขาตรวจให้รู้ไปเลยว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไรไปถึงที่โน่นก็ไปทำตามคิวตามอะไรเขาปกตินี่แหละฮะคุณหมอก็สั่งเอ็กซเรย์เจาะเลือด ทำทุกอย่างที่ จะหาสาเหตุของโรคได้เพราะว่าสอบประวัติกันไปแล้ว ก็ผลการตรวจออกมาก็เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆคุณหมอก็บอกว่า ไม่มีเจออะไรที่ผิดปกติเลยนะคะคนไข้ จากผลการตรวจ อย่างละเอียดเลยว่างั้น ทีนี้ก็ให้ยามาทาน ทีนี้ยายก็ถามว่าแล้วที่อาการเจ็บ ที่ยายเป็นอยู่เนี่ยมันคืออะไรคะคุณหมอก็วินิจฉัยออกมาประมาณ <laughs> ประมาณเดียวกับคลินิกเลยค่ะคือ น่าจะประมาณกล้ามเนื้ออักเสบอะไรประมาณนั้นน่ะอาการเจ็บที่หน้าอกของยายนั่นน่ะ ถ้าอย่างนั้นเอารับยาไปทานก็แล้วกันเนาะให้ยาสั่งยาให้ยายมา ทานอีกค่ะเพื่อนๆยายก็หยุดยาของคลินิกมาทานยาของ โรงพยาบาลทรวงอกที่นนทบุรีก็กลับบ้าน มานั่งทำงานต่อ ทานไปได้1อาทิตย์ค่ะ ทีนี้อาการหนักแล้ว <laughs> หนักยังไง นั่งทำงานอยู่อาการเจ็บแบบชนิดนั่งไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ไป เข้าโรงพยาบาลโดยด่วนเลย ไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดนี่แหละค่ะ ไปขับรถไปเองนะคะ <laughs> ไปคนเดียว ไปถึง ก็เดินไปตรงที่ห้องฉุกเฉินเลย เนื่องจากอาการเจ็บมันเจ็บมาก ไปที่หน้าห้องฉุกเฉิน แต่ตอนนั้นมันเป็นเวลาใกล้เที่ยงแล้วเนาะ ยายก็เดินไปที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ไปหาคุณพยาบาลที่นั่งอยู่ บอกว่า มีอาการเจ็บหน้าอกค่ะ คุณพยาบาล คุณพยาบาล อาการเจ็บหน้าอกนี่ส่วนมากเขาจะเล็งไปที่โรคหัวใจเนาะเพื่อนๆเนาะ คุณพยาบาลก็บอกว่าเป็นยังไงแล้วหายใจแบบ สะดวกไหม มีอาการประมาณว่าหัวใจขาดเลือดอะไรประมาณนั้นน่ะ ยายก็พูดอะไรไม่ทันค่ะเพื่อนๆ คือยายจะเล่าอาการให้ฟังแต่ยายเป็นลมซะก่อน <laughs> คือเป็นลมตรงนั้นเลยค่ะ เขาก็พายายเข้าห้องฉุกเฉินค่ะ คุณหมอก็สั่งพาไปเอ็กซเรย์ค่ะ พาไปตรวจเอ็กซเรย์เจาะเลือด แล้วก็พามานอนรอฟังผลอยู่ แล้วก็ให้ยาแก้ปวด ฉีดยาแก้ปวดให้1เข็ม แล้วก็ให้ยายนอนรอดูอาการที่ห้องฉุกเฉินนั่นแหละค่ะ ผลเอ็กซเรย์รอผลเจาะเลือด จนกระทั่ง5 โมงเย็นค่ะ คุณหมอมาแจ้งผลเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่เจออะไรเลย ผลตรวจเลือดก็ดี ผลเอ็กซเรย์ก็ดี ไม่มีอะไรผิดปกติ คนไข้คะ ผลตรวจของคนไข้ในครั้งนี้ไม่มีอะไรผิดปกติเลย แล้วยายก็บอกว่า เอ๊ะ แล้วที่มันเจ็บปังขนาดนี้เนี่ย ถึงขนาดว่ากับเป็นลมเนี่ย มันคืออะไรเหรอคะ เพราะว่าไปหาหมอที่ โรงพยาบาลสถาบันทรวงอกที่กรุงเทพแล้วก็ไม่เจออะไรอีกเหมือนกัน คุณหมอก็บอกว่าแต่มันไม่เจออะไรจริงๆนะคะ คนไข้ คุณหมอก็พูดอย่างนั้น เขาก็ถามว่าแล้วที่โรงพยาบาลกรุงเทพอ่ะเขาให้ยาอะไรยายมาทานบ้าง ยายก็เอาเล่าให้เขาฟัง เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ทานยาของโรงพยาบาล เดิมไปก่อนกันแล้วกันเนาะ เพราะว่ามาตรวจแล้วมันไม่เจออะไร กลับบ้านค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็ ตก2 เดือน ที่ยายหาสาเหตุอยู่เนี่ยค่ะ แต่ยายก็ต้องหาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอาการของยายเนี่ยมันไม่ดีขึ้นเลย เราก็ต้องหาสาเหตุจนเจอเพื่อที่จะได้รักษาเนาะ ทีนี้ทำยังไงดีล่ะ หาสาเหตุหาทาง วิทยาศาสตร์แล้วไม่เจอทำยังไงดีเนาะ หันมาพึ่งทางไสยศาสตร์ค่ะเพื่อนๆ <laughs> โดยการนิมนต์พระ ที่วัดใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ มาทำบุญ ที่บ้านมาเลี้ยงเพลพระนิมนต์พระท่านมาทำพิธี ทำบุญหาบรรพบุรุษปู่ย่าตายายพ่อแม่ ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ถือเป็นโอกาสดีในการทำบุญให้กับอาคารบ้านเรือนของเราด้วยเนาะที่พึ่งทางใจอีกอย่างหนึ่งของยายเนาะ ในเมื่อหาทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ยังไม่เจอสาเหตุของอาการเจ็บป่วยก็ใช้ไสยศาสตร์เข้ามาทางด้านจิตใจบ้างเผื่อจะ มีอะไรดีขึ้นมีกำลังใจดีขึ้นในการ ต่อสู้กับโรคภัยที่เข้ามา แล้วก็วันนั้นที่ยายทำบุญ วันนั้นเองมีพี่อีกคนหนึ่งเป็นพี่ที่เขาทำงานอยู่สำนักงานสาธารณสุข เขาไลน์เข้ามาที่ยายแล้วก็ถามอาการของยายว่ายายเป็นยังไงบ้างเพราะตอนที่ยายป่วยตั้งแต่ที่แรกยายก็เคยเจอเขาแล้วก็เคยเล่าอาการให้เขาฟังพอวันที่ยายทำบุญนั่นน่ะเขาก็ได้ไลน์เข้ามาสอบถามอาการของยาย ยายก็เลยได้เล่าให้เขาฟังว่า อาการของยายน่ะคือเจ็บขายังไม่หายแต่มีก้อนขึ้นที่หน้าอกค่ะ พี่เขาก็เลยบอกว่าโอ้ไม่ได้การละ ถ้ามีก้อนขึ้นมาที่หน้าอกนี่ต้องไปหาหมอ ที่โรงพยาบาล ที่มีหมอเก่งๆแล้วล่ะ <laughs> คือพี่เขาแนะนำยายอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆพี่เขาทำงานอยู่สำนักงานสาธารณสุขเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขที่อยู่ทางสายวิชาการนะคะพี่เขาก็เลยแนะนำยายว่ามีอยู่โรงพยาบาลหนึ่งที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเป็น คุณหมอจะเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์ ที่เคยเป็นอาการเจ็บหลังแล้วไปที่นู่น ไปรักษาโดยที่คุณหมอไม่ต้องผ่าตัดอะไรเลย ที่เขาก็หายเป็นปกติจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เขาแนะนำยายมาว่าอย่างนั้นเนาะยายก็เลยโอเคตัดสินใจเลยค่ะไปทันทีเลยพิษณุโลกโรงพยาบาลที่ยายรักษานี่แหละ เอาไปก็ไม่ต้องมีอะไรเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องมีหนังสือส่งตัวไม่ต้องมีอะไรเพราะยายยังไม่ได้รับการรักษาอย่างเป็นทางการยายก็ใช้ สิทธิ์ส่วนตัวของยายนี่แหละไปที่โน่นก็ไปเริ่มทำประวัติใหม่ค่ะคุณพยาบาลก็จะทำการซักประวัติเป็นอะไรมายายก็บอกว่ามีอาการเจ็บที่ขาพับข้างซ้ายแล้วก็เจ็บหน้าอกซีกทางด้านขวา คุณพยาบาลก็บอกว่าเจ็บหน้าอกเนี่ยจะได้พบ คุณหมอ รักษาโรคแผนกทั่วไปแต่ว่าอาการเจ็บขาจะได้พบอาจารย์หมอนะคะแผนกออร์โธปิดิกคือแผนก โรคข้อและกระดูกยายก็โอเคคือยังไงก็ได้ณเวลานั้นนะ <laughs> ก็ไปเข้าคิวพบหมอแผนกทั่วไปก่อน ไปพบหมอแผนกทั่วไปก็ ให้คุณหมอดูก้อนที่หน้าอก ก้อนที่หน้าอกของยายเนี่ยมันจะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ มันจะค่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นก้อนนูนขึ้นมากดแล้วมันจะไม่เจ็บ กดมันจะเป็นก้อนแข็งๆ วันที่ไปหาคุณหมอน่ะมันนูนขึ้นมาเท่ากับ ลูกมะนาวครึ่งลูกที่ผ่าซีกแล้วคว่ำไว้ นะคะ ที่หน้าอกของยายเนี่ยมันคุณหมอก็มาขอดูแล้วก็ส่งยายไปเอ็กซเรย์ค่ะ ส่งยายไปเอ็กซเรย์ก็ผลก็ออกมาก็ไม่เจออะไรอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็ถึงคิวไปแผนกออร์โธปิดิกก็คือ แผนกโรคข้อและกระดูกไป พบ อาจารย์หมอแล้วแผนกนี้เขาจะแยกออก ไปคนละแผนกมีอาจารย์หมอผู้เชี่ยวชาญของแต่ละแผนกแยกกันเลยค่ะเขาจะไม่รวมกัน พอถึงคิวยายก็เข้าไปในห้อง ยายก็เขาก็ซักประวัตินะคะคุณหมออะว่าคุณไปหาหมออะไรยังไงที่ไหนมาบ้าง แล้วได้ยาอะไรมากินบ้าง พี่ที่สำนักงานสาธารณสุขเนี่ยค่ะ ก่อนที่ยายจะไปเขาจะแนะนำยายทุกอย่างเลยว่า ก่อนที่จะไปเนี่ยเราไปรักษาตรงไหนประวัติยังไงเอายาอะไรที่คุณหมอให้เรามาเนี่ยให้ขนไปให้หมดเลยนะ เอาไปให้คุณหมอดู คุณหมอเขาจะได้ดูแล้วก็ยาอะไรที่เขาสั่งให้เรามากินบ้าง เขาจะได้รู้ประวัติของเรายายก็เตรียมไปค่ะเพื่อนๆทีนี้มีอยู่อย่างหนึ่งที่ยายไม่ได้เตรียมไปก็คือผลเอ็กซเรย์ของโรงพยาบาลเอกชนที่ยายเล่าไปแล้ว คุณหมอก็ถามซักประวัติยายยายก็เล่าไปถึงโรงพยาบาลเอกชนที่ยายไปเอ็กซเรย์ค่ะเพื่อนๆ แล้วคุณหมอก็ถามว่า แล้วประวัติการเอ็กซเรย์ของโรงพยาบาลเอกชนน่ะมีมาไหมคนไข้ เพื่อนๆจุดใต้ตำตอค่ะตรงเนี้ย <laughs> จุดใต้ตำตอแบบไหน คุณหมอโรคข้อกระดูกที่ยายไปหาที่โรงพยาบาลมอนนั่นน่ะ คือคุณหมอที่ยายไปตรวจที่โรงพยาบาล เอกชน ครั้งแรกที่ยายเล่าให้ฟัง คือคุณหมอท่านเดียวกันที่ตรวจเกี่ยวกับขาของยายค่ะ <laughs> แต่ยายจำเขาไม่ได้ ยายเป็นโรคความจำสั้นค่ะเพื่อนๆขี้ลืมนั่นเอง ทีนี้เรามาติดตามตอนต่อไปกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างในการค้นหาโรค ท่านใดที่เข้ามารับฟังเผื่อจะเอาประสบการณ์ของยายนี่ไปใช้ประโยชน์หรือไปเล่าต่อสำหรับคนที่ เป็นประมาณยายเนี่ยเผื่อจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ ลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ